ทำกระเป๋าตังค์หายอะครับพี่ อยากจะขอเงินกลับบ้านหน่อยได้ไหมครับพอมีให้ยืมสักหนึ่งร้อยไหมครับ มีครับมีตังค์แค่ แล้วมีมีโทรศัพท์ไหมครับอยากจะโทรหาเพื่อนบ้าง
ขอตั้งหน่อยค่ะ ขอตั้งหน่อย คนไทยปะคะ
วันนี้รายการ EXAMNATION เราจะมาทดลองกันว่าคนไทยมีน้ำใจหรือเปล่า
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่สถานที่ถ่ายทำของเราวันนี้ ซึ่งเป็นตลาดนัดตอนเย็น
สำหรับการทดลองในวันนี้ พวกเราจะทำการทดลองว่าคนไทยยังมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กับเพื่อนร่วมสังคมไทยกันอยู่หรือไม่นะครับ หรือว่าในสังคมปัจจุบันที่ทุกคนมัวแต่มุ่งให้ความสนใจในผลประโยชน์ของตัวเอง เอาตัวเองให้รอดในสังคมก็ยากอยู่แล้ว เราอาจจะลืมไม่ช่วยเหลือกันบ้างก็เป็นได้นะฮะผม ในการทดลองของเรา เราจะจัดให้มีนักแสดงชาย ซึ่งเป็นทีมงานของ WOFWOF สร้างสถานการณ์ว่าได้เดินทางมาหางานทำแล้วเกิดทำเงินหาย หรือไม่มีเงินกลับบ้าน จึงต้องเข้าไปขอเงินจากคนแปลกหน้า ที่เดินไปเดินมาบริเวณตลาดนัดจำนวน หนึ่งร้อย บาท เรามาลองดูกันสิว่าจะมีใครให้ความช่วยเหลือนักแสดงตกยากของเรา หรือไม่นะฮะผม
เออ เออขอโทษนะครับลุงครับพอดีว่า
ฮึ อิหยังล่ะ
ผม หลงกับเพื่อนแล้วทำกระเป๋าตังค์หายอะครับอยากจะขอ
เออ
เงินกลับบ้านหน่อยได้ไหมครับ
เออบ่มีบ่มีบ่มีคนขายของอยู่อย่ามากวนนะไปไปไปทางอื่นไป
เออ
ไปขออืมหุ่นไปขอป่าหุ่นไป
ครับป้าครับขอโทษนะครับพอดีว่าผมอยากจะไปบางซื่ออะครับแล้ว
ฮะ อะไรจ๊ะ อ๋อหลงทางเหรอเนี่ย
พอดีว่าตังค์หายใช่ครับ
อ๋อน่าสงสารอ้าวตังค์ไปร้อยหนึ่งนะลูกนะเดินทางดีๆล่ะ
ครับขอบคุณป้ามากครับ
พี่ครับพี่ครับพี่ครับขอโทษนะครับพอดีว่าผมทำกระเป๋าตังค์หายอะครับทำกระเป๋าตังค์หายอะครับพี่ อยากจะขอเงินกลับบ้านหน่อยได้ไหมครับ
เป็นผู้หญิงใส่เสื้อสีเหลืองแจ็คเก็ตยีนนะคะเขาก็หยุดฟังแล้วก็
เป็น ใช่ครับ สนใจสนใจแต่ไม่รู้จะช่วยหรือเปล่านะฮะ
มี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 โทรศัพท์ให้ผมยืมไหมครับเดี๋ยวโทรหาใครก็ได้
โทรศัพท์เหรอมีไอ้โทรศัพท์มีแต่ไม่มีตังค์เดินไปหาเดินไปหานะเขาไปหาเขามีตังค์ก่อน
เออเหรอครับ ครับ
อ้อคันคอ
อ๋อว่าไงเลยหนุ่ม
พี่ครับ พอดีว่าผมอยากจะไปบางซื่ออะครับ
โอ้ยหลงทางเหรอเนี่ย
ใช่ครับมันไปทางไหน
เออน่ะไปทางนู้นน่ะมีรถเมล์น่ะ
ครับแล้วมัน
ปากซอยอ่ะ
มันผมไม่มีเงินเลยอะพี่พอดี
เออเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงขอเช็ค Facebook แป๊บ แป๊บนึงนะ ขอดูก่อน
ผมต้องนั่งรถเมล์ไปยังไงอะครับ แล้วผมทำกระเป๋าตังค์หายพอดี
เออเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงอ่ะอันนี้นี่เนี่ยข้างหน้าปากซอยเนี่ยมีรถเมล์อยู่นะ มีป้ายรถเมล์อยู่ข้างหน้าปากซอยนะถามเอาไปสักสามป้ายเนี่ยเออมีมีรถเมล์นั่งไปอ่ะโอเคนะ โอเคนะ
มีมีตังค์
อ่ะเดี๋ยวควักตังค์ให้หน่อยอ่ะ
ครับพี่ครับ
หลอกแล้วรวย อ่ะเอาไปนะไปนั่งรถเมล์ถามคนแถวนั้นเอาก็ได้นะ
ได้ครับ
พี่ต้องขายของก่อนนะพี่ไปด้วยไม่ได้หรอก นะโอเค อ๋ออีหยังนี่
พี่ครับพอดีถ่ายรายการอยู่อะครับพี่ถ่ายรายการหน่อย
ขอโทษนะคะเออสวัสดีครับสวัสดีครับ
ถ่ายรายการครับ
ก็คือว่าเราก็อยากจะช่วยเขาแต่เราต้องขายของอ่ะพี่ช่วยได้เท่าที่ช่วย
แต่เราก็รู้สึกว่าถ้าเขาเดือดร้อนมาขอความช่วยเหลือเราก็อยากช่วยเขาใช่ไหม
ใช่ครับ ก็คือว่าเราช่วยพอที่เราที่จะช่วยได้ ผมก็ไม่ค่อยมีเหมือนกันครับผมก็คือว่าช่วยช่วยได้ก็ช่วยไป
จากจากที่เรารู้สึกคือแบบถ้าสมมติว่าเราเราเดือดร้อนจริงๆมันเรื่องยากนะเพราะว่าคนก็ไม่ค่อยแบบไม่ค่อยไว้ใจอะครับมันเกิดปัญหาที่ว่าเขาเขาไม่ไว้ใจเราว่าเราจะมาขอทำอะไร แค่เราจะเอ่ยปากถามเนี่ยก็ไม่ไม่ได้แล้วเขาก็แบบเมินหน้าหนีอะไรนะเราก็รู้สึกแบบเฮ้ยถ้าเดือดร้อนจริงนี่แบบคงต้องลำบากมากแน่ๆเลยครับ
จากการทดลองจะเห็นได้ว่าก็มีคนช่วยเหลือนักแสดงของเราอยู่บ้าง แต่ไม่มากนัก แล้วเราจะทำอย่างไร ให้มีความน่าช่วยเหลือมากขึ้น โดยเรามีโค้ชก้อย ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านการตอแหล เรามาดูทักษะของโค้ชก้อยกันนะฮะ
ขอโทษนะคะ คือตรงนี้เขาเรียกว่าที่ไหนอะคะ
ตรงนี้เรียกว่าสถานทูตลาวครับ
สถานทูตลาวตรง ถนนสถานทูตลาวอย่างนี้เหรอคะ
ซอยสถานทูตลาว
พอดีว่าหนูหนูมาสัมภาษณ์งานนะคะ แล้วแล้วทีนี้คือหนูเอาโทรศัพท์กับกระเป๋าตังค์อีกคือไว้กับเพื่อน แล้วทีเนี้ยคือมันสัมภาษณ์เร็วเกินไป เพื่อนก็เลยไม่รู้ขับรถไปไหนอะค่ะคอนโดมันอยู่ตรงน่าจะแบบแถวๆบางซื่อค่ะแล้วหนูไม่รู้ว่าว่าไปยังไงคืออยากรบกวนขอพี่สักร้อยหนึ่งอย่างเงี้ยเพื่อเพื่อกลับคอนโดหาเพื่อนได้ไหมอะ ไม่รู้จะติดต่อมันยังไงอะค่ะ
นอกจากได้รับการถ่ายทอดทักษะการตอแหลจากโค้ชก้อยไปแล้ว เรายังมีการเพิ่มความน่าสงสารให้นักแสดงของเราโดย
ครับเราก็จะมีวิธีการทำ prop นะครับ ซึ่งเป็นเทคนิคขั้นสูงนะครับของการทำ prop นะครับ ลองดูนะครับเผื่อเอากลับไปใช้นะครับ นั่นแหละครับทำอย่างนั้นแหละครับ เบล
ครับพี่
ตรงนี้หน่อยดิ
โทษนะครับที่ที่นี่เขาเรียกเส้นไหนครับ
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้เลยเหรอ รู้เส้นเส้นนี้เส้นไหนครับโทษโทษนะครับที่นี่ที่ไหนอะครับ ที่นี่ที่ไหนรู้ไหม แถวแถวไหน
เหม่งจ่าย
อ๋อแล้วถ้าสมมติจะไปไปบางซื่อไปยังไง บางซื่อมันไกลอะ พอดีแบบ มาสมัครงานแล้วเพื่อน เขาเอาโทรศัพท์เอากระเป๋าตังค์ไปด้วย ไม่รู้จะกลับ พอพอมีให้ยืมสักหนึ่งร้อย
ไม่มีครับมีตังค์
แล้วมีมีโทรศัพท์ไหมครับอยากจะโทรหาเพื่อนไหม โทรศัพท์
โทรศัพท์
ผมที่มี
จะโทร
โทรหาเพื่อนใช่ครับ ศูนย์ศูนย์แปดหนึ่งครับกระเป๋าตังค์กับโทรศัพท์อยู่ในรถเพื่อนนะครับ ขอยืมเงินหน่อยได้ไหมครับ ยืม
มีเท่านี้
ยืม
บัตรทองไหมอ่ะ
ก็ก็โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวผมต่อรถเมล์ไปก็ได้ครับ ได้ได้ ขอบขอบคุณมาก
ถามนิดนึงค่ะว่าเมื่อกี้เห็นคุยกันว่าแบบตัดสินใจว่าจะให้หรือไม่ให้หรืออะไรปะคะหรือว่ายังไง
ใช่ค่ะเนี่ยมีสี่สิบ <laughs> เอามาสี่สิบไม่รู้ว่ามีแค่นี้ก็เลยให้ไปเลยไม่คิดอะไร
แล้วเราคิดว่าเราคิดว่าเขาจะมาหลอกเราไหม
หลอกก็ไม่เป็นไรอะค่ะโดนโดนหลอกบ่อย
ไม่รู้ว่าเคยโดนเยอะโดนอย่างเงี้ยเคยเจอบ่อยก็เลยถ้าตกใจมากๆก็ให้
ให้
ให้เพราะกลัว
ใช่อยากจะกลัวมากกว่า
ก็ให้ไปก็คงจบไปเลย
แล้วพี่คิดว่าทุกวันนี้ฮะคนไทยเรามีกำลังใจมากแค่ไหน
ก็น่าจะพอมีบ้างครับ แต่ว่าก็น้อยครับ
มีหลายคนมากเลยไม่ให้เราคิดว่าทำไมเขาถึงไม่ให้คะ
เขาก็กลัวแบบหลอกมั้งคะ
แล้วถ้าสมมติว่าเขามาขอแล้วแล้วเขาหลอกเขาเอาเงินไปทำอย่างอื่นเนี้ยเราจะเสียใจไหม
ไม่รู้ไม่ทราบตรงนั้นนะคะแต่คือเราเขามาขอก็ให้ถ้ามีก็ให้อย่างเงี้ย
จากผลการทดลองจะเห็นได้ว่าเมื่อนักแสดงของเราได้รับการถ่ายทอดทักษะการเพิ่มความน่าสงสารให้กับตัวเอง ก็มีความช่วยเหลือจากผู้คนเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมาก จึงเห็นได้ว่าความน่าสงสารเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้มีการช่วยเหลือกัน แต่ในสังคมไทยปัจจุบันมีเรื่องหลอกลวงของมิจฉาชีพ ที่ใช้ความน่าสงสารเป็นเครื่องมือ ฉวยโอกาสจากความมีน้ำใจของผู้อื่น สร้างเรื่องต้องการความช่วยเหลือซึ่งไม่เป็นจริงอย่างมากมาย เช่นกรณีของ Did you know ฝรั่งขาโตเบนจามินโฮชาวเยอรมันที่มีลักษณะขาบวมใหญ่ โดยใช้ขาที่ใหญ่ของตัวเองหลอกผู้คนใช้ความน่าสงสารเป็นเครื่องมือ และอ้างว่าทำกระเป๋าเงินและพาสปอร์ตหาย เคยออกมาหลอกขอเงินที่ประเทศไทย แถวข้าวสารพัฒพงศ์พัทยา โดยนำเงินที่ได้ไปดื่มสุราและเที่ยวบาร์คาราโอเกะล่าสุด ได้ข่าวว่าพี่ท่านได้ย้ายที่ทำกินไปอยู่ฮ่องกงแล้ว นี่ Did you know เด็กกล่อง เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีแก๊งเด็กกลุ่มหนึ่งมาขอทานแถวห้างเซ็นจูรี่ อนุสาวรีย์โดยใช้กล่องติดป้ายอ้างว่าพ่อแม่ป่วยต้องหาเงินไปจ่ายค่ารักษาพยาบาล แต่ความจริงแล้วเงินที่ได้จากการขอทานนั้นถูกนำมาหยอดตู้เกม และเที่ยวเล่นตามห้างสรรพสินค้าอย่างเมามันมัน
ตามปกติเราก็เป็นคนที่ชอบให้เงินนะคะเวลาคนมาขอเงินอะไรเงี้ยบางทีคนตาบอดหรือว่าคนที่นั่งตามข้างทางแต่ว่าหลังๆนี่ไม่ค่อยให้ละเพราะว่าดูข่าวมากอะไรดูสารคดีอะไรเงี้ยแล้วก็แบบมันมีแต่ข่าวเกี่ยวกับว่า เออคนแบบเป็นมิจฉาชีพบ้างหรือว่ามันเป็นการส่งเสริมพวกสิบแปดมงกุฎอะไรเงี้ยที่เขา ทำกันเป็นกลุ่มเป็นแก๊งอะไรก็เลยทำให้ความเชื่อใจของเราในการที่จะให้อะมันลดลง
คือจริงๆนะครับตั้งแต่เด็กจนโตนะครับ ก็อยู่ในสังคมที่แบบคนสอนว่าคนไทยเราต้องให้กันต้องเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ นั่นคือสิ่งที่เขาสอนกันมาแต่สิ่งที่ศึกษามาจริงๆเนี่ยวันนี้เอาพวงมาลัยมาขายแล้วก็บอกว่าวันนี้วันเกิดหนูพี่ช่วยเหมาหน่อยหนูอยากกลับบ้านเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยหนูไม่หนูไม่มีวันเกิดเหมือนคนอื่นเขาเลยโอ้โหเราก็แบบโอ้พอดีพี่มีขนมให้ขนมไม่หมดเลยแล้วก็แบบยังไม่ถึงกับเหมาครับแต่ก็ซื้อพวงมาลัยเยอะมากถัดมาสามวันเจอเด็กคนเดิมอยู่ที่รถคันหน้าประมาณ สามสี่ คันกำลังจะเปิดกระจกน้องเออซื้อซื้อพวงมาลัยหน่อยปรากฏว่าได้ยินเสียงเด็กพูดกับรถคันข้างหน้าบอกว่าพี่คะวันนี้วันเกิดหนูถ้ามันเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆสังคมไทยสุดท้ายมันอาจจะไม่มีน้ำใจอีกแล้วก็ได้เพราะว่าเราจะรู้ได้ไงว่าน้ำใจที่เราให้ไปมันโดนเอาเปรียบจากคนที่หลอกลวง
ผลจากการทดลองนะครับ จะเป็นที่น่าปลื้มใจว่าคนไทยยังมีน้ำใจช่วยเหลือกัน แม้ว่าจะมีความหวาดระแวงจากเหตุการณ์หลอกลวงต่างๆ จากที่เห็นกันในข่าวอยู่บ้าง ซึ่งหากยังคงมีการใช้ความน่าสงสารเป็นเครื่องมือหลอกลวงผู้อื่น เพื่อหาผลประโยชน์เข้าตัวเองต่อไป ก็จะทำให้ความหวาดระแวงในการช่วยเหลือกันมีมากขึ้น ใครจะรู้สุดท้ายน้ำใจ ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่การช่วยเหลือกันในสังคม อาจจะสูญหายไปจริง ๆ ก็เป็นได้นะฮะผม
ขอตังค์พี่กินข้าวแล้วไปเล่นเกมนี้พี่เจอนี่ตบไหมเนี่ยเจอแบบเนี้ย
ป่านนี้เด็กคนนั้นก็คงโตมาบูมแล้วนะตบบูมแล้ว
ดูรายการของเราเสร็จแล้ว อย่าลืมกด subscribe กันที่ข้างล่างนี้ด้วยนะครับ และติดตามรายการตอนเก่าๆของเราได้ที่ YouTube Hello WOFWOF อัปเดตข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฮลโลวอฟวอฟ ดอท คอม และ Facebook slash hello wof wof ครับผม ติดตามซีซั่นสองได้เร็วๆนี้